สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ Xiaomi Mi 9 นะคะ จอจะมี 2 แบบนะคะ จะมีจออย่างดีกับจอเทียมนะคะ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นจอเทียมนะคะ จอก็จะหนากว่าสัมผัสไม่ค่อยดีนะคะ สีก็จะซีดนะคะ อันนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ อันนี้สีจอเพี้ยนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นไงบ้างนะคะ เริ่มแรกเราก็จะมาดูที่ความสว่างของหน้าจอนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้ความสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ ต่อไป แสงสว่างน้อยที่สุดนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ ต่อไปมาดูที่ทัชสกรีนกันบ้างนะคะ นี่นะคะ จอทัชสกรีนได้นะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ จอไม่มีรีพิเซลนะคะ จอไม่ขึ้นเส้น นี่นะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ สัมผัสนะคะ สัมผัสได้นะคะ หน้าจอสัมผัสได้ นี่นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ